พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าภายใต้กติกาบัตรสองใบเนี่ย พรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์สูงสุดภายใต้กติกานี้ ไม่มีพรรคไหนได้ประโยชน์สูงสุดเท่ากับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเป็นวิธีการ และกติกาที่พรรคเพื่อไทย ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายมาโดยตลอดเมื่อใช้ภายใต้กติกานี้
ถนัด อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม พรรคเพื่อไทยก็ต้องได้เป็นลำดับที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่า ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยได้เสียงมากกว่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
อย่างแน่นอน
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับการเลือกตั้งมันมีพรรคที่มีลักษณะเดียวกัน
อืม
ก็คือพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกับปีหกสอง
ค่ะ อืม
ปีหกสองเนี่ยนะครับขณะที่พรรคเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสามสิบกว่า พรรคอนาคตใหม่ได้เสียงแปดสิบเอ็ด
อืม
แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พรรคเพื่อไทยเขาก็รู้เต็มอก
ค่ะ
ว่าคู่แข่งเขาเนี่ยไม่ใช่ทางซีกทางซีกหนึ่ง
ใช่
นะครับทางทางสาย เอ ที่ผมบอกว่าไม่ใช่ทางสาย เอ หรอก
อืม
นะครับสาย เอ นี่เขาว่ากันเอง นะครับประชาชนข้ามมาเนี่ยจะเป็นสวิงก็สวิงภายในนั่นแหละ
อืม
ก็คือสวิงสวิงภายในสาย
อืมไม่ไม่สวิงข้ามขั้ว
ใช่
ไอ้สวิงข้ามขั้วนี่น้อยมากในทางการเมือง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยจึงดำรงความมุ่งหมายเรื่อง ใช้คำว่าเลือกอย่างมียุทธศาสตร์
อืม
ยุทธศาสตร์ที่ว่าก็คือให้เลือกตัวเองนะ
เออใช่
ใช่
คือแทนที่ว่าจะใช้คำว่าให้เลือกพรรคข้าพเจ้า
อืม
อืม
แบบเป็นการเลือกอย่างมียุทธศาสตร์
ไม่มีพักพี่พักน้อง
คำคำนี้คำใหญ่ก่อนว่าเลือกอย่างมียุทธศาสตร์คนไม่เก็ต
อ่า
ก็ต้องหยาบขึ้น
ใช่
ไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง ก็คือตรงขายต้องขายตรงมากขึ้นตอน
เออ
ค่ะ
แรกก็เลือกอย่างมียุทธศาสตร์ก็ขายแบบผู้ดีนะครับเป็นภาษาแบบนักคิด
อ่า
ใช่
ชาวบ้านเกาหัว
นะครับ
เออ
เลยอะไรวะ
นะครับเลือกอย่างมียุทธศาสตร์ ก็พยายามให้เนี่ยเนี่ยเลือกเลือกตัวเองเลือกอย่างมียุทธศาสตร์ ชาวบ้านว่าก็ยังไม่เก็ตอีก
ค่ะ
ก็ไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง
อ่า
นะครับ
เลือกให้ชนะขาด
ชนะเลือกให้ชนะขาดไม่แบ่งใจไม่แบ่งคะแนนให้ใคร
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับเป้าหมายเขาก็ต้องพุ่งมาอย่างพรรคก้าวไกลและก็ไทยร่างไทยสร้างไทยในหลายพื้นที่
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในภาคอีสาน
ค่ะ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยบุกเข้าไปเนี่ยนะครับในแต่ละที่เป็นพื้นที่ที่ไทยสร้างไทยแข็งแรงทั้งสิ้นนะ
อืม
ลองไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไปจังหวัดไหนแต่ละจุดเนี่ยนะครับพุ่งเป้าไปที่เขตที่พรรคไทยสร้างไทยมีโอกาสชนะ
อืม
ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขามีบทเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเนี่ยเขาโตตามลำดับก็คือหมายความว่าจากเดิมไม่รู้ว่าจะได้สักกี่เสียง และก็ไม่รู้จนกระทั่งวันสุดท้าย
อืม
แต่ความแรงนั้นเขาได้เห็นเรื่องการนะครับ การใช้ air war การการว่าหัวคะแนนโดยธรรมชาติ
อืม
เป็นการยิง air war เพราะเขาสู้เขาสู้ในระบบหัวคะแนนที่เป็นระบบการเมืองปกติเขาไม่มีทางสู้ได้
อืม ในโลกโซเชียล
หรือว่าการจัดแกน
อืม
นะครับในระดับเขตเลือกตั้งเนี่ย ซึ่งคนการเมืองเนี่ยเขาก็จะวางนะครับจัดระบบนี้ พรรคก้าวไกลเขาไม่มีวันที่จะไปทำอย่างนี้ได้ทัน นะครับกับนักเลือกตั้งตามปกติ
ใช่
นะครับซึ่งจัดระบบกันหนาแน่นมาก เพราะฉะนั้นการใช้คำว่าหัวคะแนนโดยธรรมชาติ หัวคะแนนโดยธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่โซเชียลแต่หมายถึงว่าคนที่รักชอบพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ไปทำหน้าที่นะครับ
อืม
ไปช่วยสนับสนุนโดยที่ คนเหล่านี้ไม่ได้รับคำสั่งหรือบริหารการจัดการมาจากผู้สมัครในเขตนั้นๆที่เขาเรียกว่าเป็นแกนธรรมชาติหัวคะแนนธรรมชาติ
อืม
ซึ่งพอมันปลุกเข้าเนี่ยนะครับ
อืม
ไอ้ที่จัดแกนที่ไม่ใช่ธรรมชาติมันก็เริ่มรวนเหมือนกันนะ
ใช่
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นปฏิกิริยา นะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยรุนแรงกันตามลำดับ
ค่ะ
และก็พรรคก้าวไกลเขาก็มีวิธี นะครับที่จะสอยพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็มีวิธีที่จะสอยพรรคก้าวไกล และจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำปราศัย โดยเฉพาะของปิยบุตร
อืม
เขาจะใช้ภาษาแบบสุภาพทางวิชาการแต่ฆ่าเพื่อไทยคาเวทีเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งก็ ก็จะไปโทษปิยบุตรไม่ได้เพราะนี่เขาไม่นับพี่นับน้องไม่มีพี่ไม่มีน้องอยู่แล้ว
เออก็ถูกแล้วก็ถูกแล้ว
นะครับเขาตัดขาดก่อนเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเดินกันอย่างเกรงใจต่อไป พรรคก้าวไกลก็จะก้าวไม่ไกลจะก้าวใกล้แหละ
ใช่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 
นะเพราะฉะนั้น การที่เขาพาเนี่ยนะครับทุกคนที่มีโอกาสดีเบตพูดเหมือนกัน นะครับไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมรวมไทยสร้างชาติพูดไม่เหมือนกันจนกระทั่งมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเนี่ย
รวมไทยสร้างชาติ อืม
ซึ่งคำนี้เนี่ยทิ่มแทงไปยังพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคือหมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
ก้าวไกลไม่ไปด้วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมีลุงไม่มีเราเนี่ยไม่ได้กามิกาเซ่ไปยังสองลุงนั่น
ไม่เกี่ยวเลย
สองลุงนั่นเขาก็ประกาศกันอยู่แล้ว
เออ อยู่เดิม
อยู่เดิมๆนะ
อ่า เขาไม่อยากยุ่งกับก้าวไกลเหมือนกัน
ก็ก็เขาก็อยู่แล้วเขาไม่มีผลอะไรกับสองลุงนั้น
ๆอืม
แต่คำนี้มีผลกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแรงเหวี่ยงเนี่ยยิ่งใกล้เข้าวันเลือกตั้งตามลำดับ การเติบโตของก้าวไกลนั้นก็ไปกินในพรรคเพื่อไทยนะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าก้าวไกลได้มากเพื่อไทยก็น้อยลง
ใช่
อืม อืม
นี่นี่ต้องคิดโดยปริยายเพราะอยู่ในสายนี้เนี่ย
อืม
ทีนี้ค่ะคุณจตุพรสมพุติว่าในบางเขตเนี่ยคะแนนเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมันจะเป็นโอกาสให้อีกขั้วหนึ่งเช่นอาจจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐพลิกขึ้นมาชนะแบบนี้ได้ไหมคะ
คือทุกอย่างในทางการเมืองก็เป็นไปได้หมด
อืม
เพียงแต่ว่านี่คือการแข่งขัน
อืม
เมื่อเลือกอย่างมียุทธศาสตร์ไม่มีพรรคพี่ไม่มีพรรคน้องเนี่ย ทำไมไม่คิดว่านะครับแบบนี้ก้าวไกลมันมีโอกาสชนะบ้าง
อืม
ทำไมต้องพรรคเพื่อไทยต้องมีโอกาสชนะอย่างเดียว ในทางการเมืองเนี่ยเมื่อต้องการจะเล่นเกมนี้กัน ก้าวไกลเขาก็ขานรับเลยนะ
อืม
พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยซึ่งเขาก็ปกติเขาก็กระมิดกระเมียนเหมือนกัน
อืม
ก็คือระมัดระวังไม่ท่วงทำนองไปพูดถึงพรรคเพื่อไทยมากเท่าไหร่ แต่พรรคเพื่อไทยก็ถล่มเขาอย่างราบคาบเขาจึงก็ต้องประกาศ นะเขาไม่ได้นอมินีใคร
อืม
นะครับนายใหญ่ของเขาคือประชาชน ซึ่งนายใหญ่คำที่ว่าคนทั่วไปก็เข้าใจถึงนายกทักษิณนะ
ใช่ใช่
อืม
แต่เขาบอกว่านายใหญ่ของเขาก็คือประชาชน
ประชาชน
คือคนที่เคยอยู่ด้วยกันมันก็เกรงใจกว่าจะผมจะหลุดคำมาได้
อืม
คุณหญิงหน่อยกว่าจะหลุดคำมาได้เนี่ย
อืม
ทั้งที่คุณหญิงหน่อยเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์ นะครับพรรคเพื่อไทยได้ดีที่สุด
อืม
อืม
เพราะตัวเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสำคัญมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเวทีปราศัยเนี่ย ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถล่มไทยสร้างไทยเพราะคู่แข่งในระบบเขต
อืม
นะครับในภาคอีสานและกรุงเทพมหานครนะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยนะครับสามเขตในกรุงเทพ
อืม
คู่แข่งสำคัญก็คือพรรคไทยสร้างไทยและเขตอื่นๆนะครับไทยสร้างไทยโตมากเท่าไหร่ก้าวก้าวไกลก็ได้เข้า
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นการหาเสียงเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยพอขึ้นเวทีก็จะกราดใส่
อืม
พรรคไทยสร้างไทย นะครับอย่างตรงไปตรงมาอ้างว่า นะครับว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มี คำว่าไม่มีพรรคสาขานู่นนี่นั่น แต่ว่าก็กดดันทำให้คุณหญิงหน่อยรอวันระเบิดตามลำดับนะผมจะบอกให้
อืมใช่ใช่
อืม
เพราะว่าถูกกดมากถูกกดมากตัวเองก็ระมัดระวัง นะครับความเป็นจริงเนี่ยเขาก็พูดอย่างสุภาพแล้วว่านายใหญ่คือประชาชนเพื่อบอกว่านายใหญ่ไม่ใช่ทักษิณชินวัตร
อืม
ในภาคอีสานเนี่ยนะครับคนที่จะลดคะแนนเขต พรรคเพื่อไทยได้ ก็คือในซีกนี้นะ ก็คือพรรคไทยสร้างไทย พรรคก้าวไกลนะครับในเขตเมืองเขตมหาวิทยาลัย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับในในในบริบทในซีกนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร เพราะว่าคำใหญ่ของพรรค เพื่อไทยนั้นมันกินแดน แต่บังเอิญว่า พรรคก้าวไกลเขาเขาทันนะ
อืม
นะครับเขาไม่ให้กินฟรีขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ สวนกันอย่างมีนัยยะสำคัญ วันนี้เนี่ยครับกลายเป็นอุปสรรคใหญ่เลย ที่คิดว่าแลนสไลด์เนี่ยก้าวไกลเขาใช้เขาว่า fever ตามลำดับเลย
อืม
ซึ่งแลนด์สไลด์มันเพิ่งนำมาใช้ในทางการเมืองแต่ fever เนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลสามารถจุดประเด็นจนกระทั่งเกิดอารมณ์ fever ขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่
นะครับและแรงเหวี่ยงมีนัยยะสำคัญ และเมื่อพรรคไทยสร้างไทยก็แข็งกร้าวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเริ่มจะเริ่ม สร้างความมั่นใจนะครับและก็เขาก็พุ่งเป้าในบางพื้นที่ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับความเติบโตทั้งก้าวไกลและไทยสร้างไทยนั้นก็จะลดลงในสายนี้ตามลำดับ
อืม
ของคุณเสรีพิสุทธิ์นั้นเขาตั้งเป้าไม่ใหญ่แต่
อืม
อืม
ว่าเขาจะเน้นเดินนะครับปราศัยมีบ้าง
อืมฮึ
แต่ว่าน้อยมาก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในซีกนี้อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยได้ที่หนึ่ง ก้าวไกลนี่ที่สองไทยสร้างไทยนี่ที่สาม
อืม
ในในในซีกนี้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้น อย่าประมาททางการเมือง การเมืองมีอะไรพลิกเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ไม่มีใครเชื่อมาก่อนเลยว่าอนาคตใหม่มันจะได้แปดสิบเอ็ดเสียง ผมเจอธนาธรนะครับไป พูดออกรายการโทรทัศน์ก่อนการเลือกตั้งสักวันสองวัน ผมก็ ถามว่าเอกจะได้ทั้งเท่าไหร่บอกมันยังไม่รู้เลย เพราะว่าคนใหม่ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ไม่มีใครคิดว่าเขาจะได้แปดสิบเอ็ดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ทางการเมืองจะเห็นความดิ้นนะครับของบรรดาเสือเฒ่าทั้งหลาย ในซีกพรรคเพื่อไทยก็เห็นภัยชัดเจนแล้ว ว่าภัยที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สองลุง
อืม
สองลุงแล้วมันเป็นตลาดตลาดลุง
อืม
นะครับตลาดประชาธิปัตย์ตลาดภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นตลาดเขาที่ไม่ได้มาแย่งกับตลาดนี้เลย แต่เอาไว้สำหรับสร้างความชอบธรรม ให้กับสายตัวเอง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับไอ้ที่อึ้มอึ้มอ้ำอ้ำนี่เหลือ ยี่สิบวันยังมาเถียงเรื่องว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
ใช่ใช่
เห็นไหมทั้งที่ควรประกาศมาตั้งแต่วันแรกไง
อืม
เรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่คนเขาสงสัย
ใช่
แล้วถามว่านี่นะครับแล้วทำไมคนก็ยังสงสัยอยู่
อืม
ทั้งที่อ้าว หมอชลน่านพูดแล้วนี่คนก็ยังสงสัย คุณอุ๊งอิ๊งพูดแล้วนี่นะครับแต่ว่าก็พูดไม่ขาด
ใช่ใช่
พูดว่าที่ไม่พูดตรงไปตรงมาชัดเจนเพราะเกรงใจประชาชน จนกระทั่งเศรษฐามาพูดบอกว่าได้บอกคุณอุ๊งอิ๊งแล้วว่าเห็นเหมือนกัน คือมันกลายเป็นว่า เห็นไหมว่าเรื่องไหนใครใครเชื่อไม่เชื่อ เรื่องนี้เนี่ยนะครับพอพูดนานวันเนี่ยคนมันไม่เชื่อ และเนี่ยนะครับแคมเปญของพรรคก้าวไกลเนี่ยเหมือนหอกปักกลางอกเลยมีลุงไม่มีเราคือไม่ได้ปักอกลุงแต่ปักอกพรรคเพื่อไทย
ใช่ ใช่
ไอ้นี่ชัดเจน ไทยสร้างไทยเขาประกาศชัดเจนไม่จับมือกับสองลุงอยู่แล้วแต่ว่าไอ้คำที่มันไปเป็นวลีใหญ่
ใช่
อืม
มีลุงไม่มีเรามีลุงไม่มีเราเนี่ย ปักอกพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย แม้พยายามพูดแล้ว
อืม
ว่าไม่จับมือไม่จับมือไม่จับมือแล้วทำไมใครไม่เชื่อ นะครับก็คือหมายความว่า มันปล่อยให้จนกระทั่งคนไม่เชื่อ นะคนเชื่อว่าได้ที่หนึ่ง แต่ว่าคนไม่เชื่อเรื่องไม่จับมือทั้งที่พูดพูดแล้วพูดอีกพูดอีกพูดแล้วในช่วงปลายปลายแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยนะครับ มันยังมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตเวลาเวลาที่จะตอบถ้อยคำต่างๆนั้นมันมีอาการ ซึ่งเวลาไปถามพรรคก้าวไกลเขาไม่ลังเลเลย ถามมาตอบไปนะครับนี่ต้องใช้วิธีคิดวิธีอธิบาย จนกระทั่งว่ากลายเป็นประเด็นที่ประชาชนมันคาใจ